สวัสดีครับผมมานิดจูจวยวันนี้ก็ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็ มา เหล่าสู้กันกว้างนะครับก็พูดกันอายๆก็มาทำรีวิววันนี้นวดก็ไม่ได้โกนนะครับเกลาก็ไม่ได้โกนครับจะเอ็นครบนะครับตั้งเกลาออกตั้งนวดออกเพราะว่าผมก็อายุมากแล้วนะครับอายุ เกือบจะหกสิบแล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงหกสิบปีนะครับ ก็ เราก็มาพูดคุยแต่ว่าอย่างน้อยๆผมก็มีความรู้นะครับความรู้รุ่นก่อนๆเพราะผมก็เกิดนานแล้วนะครับ ใกล้จะหกสิบแล้วแต่บ้านผมก็อยู่ที่ชนบทครับชนบทก็ผมอยากเล่าวิธีของคนชนบท ให้กว้างนะครับสำหรับที่ผมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ก้าวหน้าเลงนะครับ อืมตอนก้าวหน้าเลงนี่ บ้านเรานี่ก็นิยมหาปลาคลักครับ บางคนก็ไม่เข้าใจปลาคลัก ปลาคลักก็คือปลาที่ว่า คือเริ่มจาก บิงหน้ากับมีน้ำอยู่ เกือบเต็มบิงจะแห้งลงแห้งลงพอเขาเก็บข้าวเสร็จเมื่อก่อนเขาเก็บเลี้ยงก็มันจะเป็นมุมหน้าครับพอเป็นมุมหน้าครับปลานี่ไม่ตันนะครับปลากับปลาตัวเล็กๆก็มีลูกชนแล้วอยู่บางปลาดุกกับก็อยู่มุมหน้าก็ลูกคลักก็จ่ายนาง จ่ายนางจ่ายจุงนะครับบางคนไม่รู้จักนางแล้วนะนางโซนใส่จุงแล้วเก็บกุ้ง คือเอาหมดสารพัดเลยครับกุ้งปูโอ้ย ลูกปลาอันนั้นวิธีจับปลาคลักก็พอไปถึงบ้านก็ล้างวิธีล้างก็ไปหาที่ว่าน้ำหมากๆก็ได้เห็นว่าโคลงกับเอาปลาที่จับได้เอาใช้นางเร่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 ง พอเร่งสะอาดก็ป้ากลับบ้านก็ป้าไปทำเมนูแล้วแต่นะครับปรุงกับคั่วเกลือกับ คั่วเกลือส่วนปลา โจรก็ หลังคนก็แล้วแต่เอาใส่เกลือหรือว่าเอาแกงก็แกงส้มไรแล้วแต่นะครับก็อยู่กันแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ทีนี้บางคนก็เลี้ยงวัวการเลี้ยงวัวเมื่อก่อนก็ เลี้ยงแบบอายๆลายถุง ถ้าว่าวัวลายถุง แบบนั้นก็เลี้ยงตัวไปตามใจหน้าก้อยก็ลำทางนั้นนะครับ ก็มีหญ้าก็หมุนเวียนกันลำวัวกันบางตองก็ปล่อยนะครับวัวก็จะปุ้นกันครับทีนี้พอถึงเวลาอีป้ากลับบ้านก็ เราก็ไปเหยียบวัวเขาก็ฉลาดนะเขารู้นะก็ว่าเจ้าก็มาแล้วก็จะยืนฮืดเลยแหละทำฮืดฮืดหมายถึงว่าเจ้าก็มาแล้ว แต่ว่าก็ เราก็รู้ว่าอ่าวัวเราเราฮืดเลยเราแล้วก็อาจจะได้กลิ่นเราก็ได้เพราะว่าคนรุ่นก่อนก็ น่าจะมีกลิ่นสาบนะครับเพราะว่าสบู่ก็ไม่ค่อยตานะครับก็บางครั้งมีลุดมีไรลุดก็คือดินที่ติดครับ ทีนี้วัวก็ไม่ได้ถึงเสื้อผ้าที่ใช้ก็ซ้ำๆนะครับเพราะไม่แขวชั้นหมากเหมือน ยุคปัจจุบันครับ คือใช้จนเอกนะครับทีนี้ยกตัวอย่างว่าเสื้อแขนยาวเสื้อเชิ้ตคนแต่เด็กก็ใช้จน ไอ้ไอ้ที่แขนไอ้ที่ปลายนั่นกับขาดก็ก็ก็เย็บโตอีกกับห้าเศษผ้าบางครั้งก็ได้บางคนละที่เสื้ออ่าที่ออกเก้าเก้าก็เป็นกลำกลำก็หาที่น้ำอื่นเพราะได้เสื้ออื่นไม่ใช่เสื้อผ้าอื่นที่น้ำอื่นก็เอามาโชบทำก็ ก็เขากระจายอยู่อย่างประหยัดประหยัดที่บ้านก็ไม่มีไขว่คว้าเมื่อก่อนก็ ก็ต้องรีบปรุงอาหาร แต่บางคนก็ กลับคำก็ จุดเกียงเพราะว่าเกียงปองกับรุ่นที่ว่าผมเด็กๆก็ไม่มีตายเลยนะครับก็ไม่ตามตายแล้วแต่ก็ตามเกียงปองเกียงปองก็อยู่ที่การประยุกต์นะครับ ถ้าผู้ที่อาชีพตัดยางกับอาชีพตัดยางก็จะโล่ยางโล่ยางกับเกียงท่านกับบางคนก็ไม่รู้จักเกียงท่าน แล้วเกียงท่านนั่นคืออ๋อ มันเป็นหินชนิดนึงนะครับพอโยดน้ำแล้วมันเป็นอ้อยครับพอเป็นอ้อยก็ออกมาตามสายยางแล้วก็จุด เนี่ยก็เรียกว่า อ่า อ่าเกียงท่านก็พอเกียงท่านเริ่มเก่าเริ่มเก่าไม่ค่อยดีแล้ว ก็ก็ไม่จ่ายใช้ท่านแล้วก็จะเอามาจ่ายใช้น้ำมันก๊าซแทนครับแล้วก็ใส่ทรายก็ไปกับใส่ทรายก็ตรงไอ้เตว่าเสียบสายยางก็จุดทำเป็น เกียงปอง ทีนี้บางเรื่องก็จ่ายขวด จ่ายขวดเมื่อก่อนนี่ขวดนี่มันจะ มันจะไม่มีกว่าเกลียวเมื่อตอนนี้มันจะอุดคลังหรือไม่ก็อุดพลาสติกยกตัวอย่างขวดน้ำปลาก็จะอุดพลาสติก ทีนี้น้อยที่จ่ายเกลียวที่จ่ายเกลียวต้องขวดเหล้าแดงแต่ว่าคนเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยกินเหล้าแดง ก็จะกินน้ำตาล กินเหล้าข้าว เหล้าข้าวเหล้าเหล้าข้าวเมื่อก่อนเขาอุดกับอุดกับคลังกับ ทีนี้ถ้าเหล้าเถื่อนกับเหล้าเถื่อนความหมายคือที่ต้มเองต้มเองตามริมปลวกต้มเอง คือใช้น้ำผึ้งเอามาห้วนน้ำแล้วก็ดองไว้ แล้วก็ต้มให้ระเหยแล้วเอาน้ำชวนระเหยเป็นเอยอันนะครับเหล้าเตือนหรือเหล้าป่าครับ ก็สรุปแล้วก็กลายๆเหล้าข้าว ก็พอก็ได้แล้วก็เอาต่างกำอุด อุดจนแน่นกับต่างกำแล้วก็ถ้าก็เก็บไว้นานก็เอาขี้เตียนโยด อีกครั้งบางคนเอาขี้ผึ้งกับ เพื่อป้องกันแม่น้ำซึมก้าวต่างกำมันก็จะกลิ้งจนแน่นก็น้ำไม่ก้าวนะครับวิธีคนมาก่อนทีนี้ผมพูดเรื่องขวดขวดที่เอามา ทำเกียงปองนะครับ <coughs> วิธีอายๆก็คนแต่เด็กก็อืมว่าเขาจะลาดนะครับก็จะเอาต่างกำกับเอาเอาเอาต่างกำแล้วก็จะ เล็กอะไรก็ได้นะครับแต่บางๆเอามาม้วนกับม้วนแล้วก็หุ้มต่างกำเขากับเอามาม้วนหุ้มต่างกำก็ ให้ทำเป็นรูปกล้วยกับแล้วก็เอาได้ริ้วนะครับได้เชือกเชือกข้าวได้ริ้ว จ้อยต่างกำให้รู้นะครับซึ่งปลาบึนนี่มันจะเป็นป่วยเล็กอยู่ไอ้แต่ว่าเป็นรูปกล้วยนะครับรูปกล้วยคว่ำนะครับ ก็ให้ได้ริ้วหล่อขึ้นมาประมาณสมควร ก็ ตอนเล็กๆก็คือใช้เกียงไงลงอยู่ในขวดนะครับโยกโยกโกนพอเราโยกแล้วก็ มันจะอยู่ที่ เส้นได้ โลดกระจุดกระติดทีหลังก็จะดูดขึ้นมากับคือกล้วยก็จะดูดมันขึ้นมาตามธรรมชาติก็ติดนะครับแต่ว่าจะมีควันดำๆนะครับมันกาดครับแต่มันกาดเมื่อโกนควันดำจะน้อย มันมันควัดอ่าตัวที่นะ น้ำมันก๊าซปัจจุบันนี่ควันดำจะมากนะผมสังเกตไม่ทราบว่าเขาการผสมมันอย่างไรนะครับก็ก็ใช้วิถีชีวิตกันแบบนี้นะครับ นาฬิกาก็ไม่มีนะครับก็จะดูดาวนะครับว่าก็นี่ว่าก็นอนได้ตื่นแล้วก็ก็ยกขึ้นปัสสาวะนะครับหรือว่าเยี่ยวกับเร่งปัสสาวะบ้านๆว่าเยี่ยว ก้นก็จะก้าวนอนครับก็ต้องเล่ดาวก่อนนะครับดาวก็มีหลายประเภทนะครับดาวจระเข้ดาวเต้ย ก็ดาวลูกเกยแล้วแต่เคยมีประสบการณ์ในการ ดูดาวอะไรนะครับก็จะรู้นะครับเออเที่ยงคืนแล้ว ตีสามแล้วไกลรุงต้นไกลรุงนี่ดูไว้นะครับจะมีดาวรุงอยู่ดวงนึงครับว่างเป็นพิเศษถ้าดาวรุงดวงนี้ เอ็นดาวรุงดวงนี้ว่างเป็นพิเศษไกลรุงแล้วนะครับ ทีนี้อีกวิธีง่ายๆเกยกันครับเมื่อก่อนก็ เลี้ยงเกยกันทุกบ้านนะครับ นี่ตามชนบทนะครับเลี้ยงเกยทุกบ้านเกยจะกั้นแต่ว่าหยุดตื้อไม่ได้นะครับเกยกั้นเพราะเกยบางตัวกั้นกลางดึกก็มีนะครับ ประมาณตีสองเขาก็กั้นก็มีนะครับสรุปว่าดูดาวจะหายกว่าครับ ก็พอรุ่งเช้าก็ ก็เอาตัวเต้นะครับพอใกล้จะรุ่งก็จะหุงข้าวบางคนก็หุงข้าวเจ้าบางคนก็หุงข้าวเหนียว ก็เรียกว่ากินโซ่ครับกินโซ่ไปทำงานก็เรียกเต้ก็ไปทำอะไรนะครับไปเล่วัวเออเออตัวที่ไปเลี้ยงวัวหรือไปวิดปลาหรือไปตัดซาคู่มาเหยียบจาก คำว่าซาคู่ก็จะอยู่ริมคลองนะครับซาคู่นี่มันเป็นพืชตระกูล ก็คล้ายๆปลาครับจบอยู่ที่มีน้ำครับก็ริมคลองก็ไปตัดราวตายใบนะครับเอามาเหยียบจากมุงลังกาหรือเหยียบใกล้เขาก็กดโอ้ไปครับ เพราะก็ขี้เกียจที่กลับบ้านนะครับเพราะว่ามันเสียเวลากลับบ้านเอากดโอ้ก็กลับ คนแต่เด็กก็กลับไม่กำนะครับเพราะว่าก็กลัวจะมือต่างๆนะครับเพราะมันไม่มีเกียงช่องกบเหมือนในอยู่นะครับก็กลับบ้านก็กลับมาบ้านนะรีบอาบน้ำนะครับน้ำก็อาบเป็นน้ำโบก็คุดนะครับไม่ได้ใช้กลองก่อนกรีดแต่อย่างใดนะครับน้ำโบก็ตัก แล้วแต่ถ้าปราบของแต่ละคนตัวส่วนใหญ่ก็จ่ายตุ้งเล็กเพราะตนผมเด็กๆก็มีตุ้งเล็กแล้วนะครับพวกไส้ก็ตัก ทีนี้ บางบ้านนะจ่ายมาตักบางคนมาตักน้ำได้กันคำว่ามาในที่นี้ก็คือกาบมากกับกาบมากก็เรียกว่าชาโบราณว่าโตกับคือมันอยู่ที่ ต้นมากกันกับต่างมากหรือต่างไอ้ต้นละอูนพอเขาเต็มตีเขาเหี่ยวว่าเขาเต็มตีแล้วนะเขาจะพลัดนะเปรียบหมายว่าพลัดเบยกับมันก็ตกลงมาใต้ก้นนะครับเขาเรียกว่า โตกับ ก็เอามาเย็บก็กับเย็บ ตั้มเป็นตีตักน้ำกับตีตักน้ำหรือตีใส่ข้องสารพัดเก็บข้องใส่นะครับก็ได้ก็ตักกับมามันบางบานต่อมันมันอยู่ได้ไม่นานนะครับมาตั้งมาไอ้ตีว่าโตกับเด็กอยู่ได้นานแต่ถ้าว่า ไอ้โตมากธรรมดามันจะโป้งกับตรงอาจใส่ตักเสร็จแล้วก็ตรงเอาคว่ำตากแดดจะดูอยู่ได้นานก็วิธีธรรมชาติมาก่อนก็ค่าใช้จ่ายน้อยมากบางวันไม่ต้องจ่าย ว่าไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยซ้ำนะครับเขาก็อยู่กันได้ทีนี้เมื่อก่อนนี่น้อยที่สุดคนเมื่อก่อนที่อ้วนกับเพราะหายาคนลงพุงที่อ้วน ส่วนมากจะร่างดีเพราะว่า เดินต่างนั้นนะครับเดินข้ามตรงเป็นตรงตรงช่องตรงกับเดินทีนี้อาหารที่ได้รับประทานมากที่สุดก็ น่าจะเป็นข้าวนะครับข้าวแหละครับข้าวก็หาได้ตามธรรมชาติอาจจะเจียนสัตว์ป่าก็เดี๋ยวดักนกดักโรก ก็สารพัดแต่ว่าอะไรก็หาอะไรได้ก็มาปรุงนะครับ ทีนี้ก็ตานข้าวหมากคือพูดได้ว่าตานข้าวโจรแล้วก็กลับ นิดนึง มันพิษกับตอนนี้นะครับตอนนี้บ้านเมืองเจริญข้าวแก่หนึ่งถ้วยนะครับ กับห้าถ้วยกับเลยคนก็ลงพุงกันหมดเป็นที่มาของการเป็นโรค ของว่านก็เช่นกันเมื่อก่อนน้อยมากนะครับคนเมื่อก่อนกินของว่านกินผลไม้ กล้วย ตามฤดูกาลก็ไม่ค่อยซื้อกันก็จะปลูกกินตามฤดูกาลก็โอกาสที่ว่าเป็นโรคเบาหวานก็ น้อย แต่ยุคตอนนี้ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กับคนเป็นโรคเบาหวานนะครับ โรคเบาหวานจริงๆไม่ใช่โรคนะครับ เป็น ปุ่มต้านต้านบกโปร่งนะครับไม่สามารถขับน้ำตาลออกจากเลือดได้นะครับ เพราะทั้งโรคนี้อาจจะรักษาให้ได้แต่ว่าเบาหวานนี่รักษาไม่ให้นะครับเพียงบรรเทาเท่านั้นนะครับรักษาไม่ให้บรรเทาเท่านั้น ก็มีคนเป็นกันมาก มีคนเป็นกันมากนะครับรัฐบาลต้องสูญเสียเม็ดเงินมีจำนวนมากเอามารักษาผู้เป็นเบาหวานครับ ก็ผมก็คุยเรื่องตัวไปนะครับก็คุยมาได้สักระยะแล้วนะครับแต่ก็ยังคุยอีกนะครับเพราะว่าว่างนะครับทีนี้คนเด็กๆก็ไม่ค่อยไปไหนครับมันจะมีเล็กผมเด็กๆครับผมจำได้จะมีมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับผมเห็นมอเตอร์ไซค์ตัวน้อยมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีรถจักรยานนะครับบ้านๆก็รถตีบครับ ที่เขาเรียกรถตีบรถชายตีนตีบจึงจะไปครับ ก็ยังมีน้อยนะครับตั้ง รถเครื่องเออตัวที่รถมอเตอร์ไซค์ก็มีน้อยรถจักรยานมีน้อยก็กระจายอยู่ก็กระจายแต่ส่วนรถยนต์นี่นานๆจะเห็นสักครั้งด้นก็ไม่ค่อยสบายนะครับคลุกคละรถก็ต้องใช้กันช้าๆก็ไปลาดก็ตอนผมจำได้ว่าตอนนั้นก็มีรถยนต์แล้วนะครับรถยนต์ช่องแต้วตัวตั้งไม้ ก็ก็วิ่ง วันละเที่ยวนะครับว่าตอนเช้านะครับถ้าโบที่อยู่ปลายทางตัวที่โบที่อยู่ต้นทางก็ต้องขึ้น ตอนเช้า พอรุ่งนะครับทีนี้ถ้าโบอยู่มาปลายปลายก็วันใช่ใช่เพราะว่ารถวิ่งช้ามากเป็นลุ่มนะครับลุ่มเตรียมเตรียมหน้าแกงนะครับ ความเร็วที่รถเมื่อก่อนใจนี่ก็ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบนะครับหกสิบใจไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นดินแดงบางดินธรรมดาบาง อุบัติเหตุก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่ามันจ้าโอกาสที่รถยนต์นี่คือ เหมือนจะไม่มีอะไรเห็นนะครับ คือคืออุบัติเหตุน้อย ทีนี้รถ มอเตอร์ไซค์เช่นกันไม่ค่อยเชิญค่อยแล้วครับเพราะอุบัติเหตุน้อยเพราะว่า วิ่งเร็วไม่ได้นะครับขับความเร็วสูงไม่ได้ก็เลยก็ไม่ชนกับอุบัติเหตุเรื่องรถนี่เหมือนจะไม่มีนะครับ ก็เมื่อก่อนก็มีรถไถมีรถไถหน้าเรื่อยๆครบเลยครับต่อจะเป็นรถไถย้อยนะครับจากหลงมาจะไม่มีก็ย้วนแบบธรรมชาติธรรมชาติทีนี้ลาดเมื่อก่อนก็ก็อยากลาดโกงโกง ก็ไม่อยากลาดนัดก็อยากลาดโกงโกงปล่อยพ้นดิลาดโกงโกงก็กำหนดไว้แล้วแต่ว่าวันวันเป็ดกำ หรือว่า วันว่าวันดับคือตามตัวว่า เดือนนึงก็คือใกล้ทุกวันปลาบาง บางทีก็จะโยจะนั่น ว่าว่าส่วนใหญ่ก็จะนับวันปลานะครับคุณเมื่อก่อนก็จะเน้นวันปลากันมาก ก็แต่ว่าโกงโกงนั่นคือเขาก็มันไม่มีลังกาไม่มีรานก็ก็ตั้งแล้วก็โกงโกงใกล้กัน โกงโกงใกล้กันก็ก็ เรียกว่าลาดโกงโกงถ้าถ้าเมื่อจะไม่นี่ก็เรียกว่าลาดลาดนัด ลาดเปิดท้ายนะครับก็ตันจะไม่แต่ว่าเปิดท้ายเปิดท้ายไข่แต่ว่า ลังรถนะครับเบิกตายรถไข่แต่มาก่อนก็ ใช้ชื่อถ้าเคยไข่กลวยก็ใช้ชื่อแล้วทูนทูนมาเมื่อก่อนโซบปุ๋ยหน่วยเก้าเก้าหน่วยเกี้ยวเกี้ยวก็ไม่มีจะมีแค่ซบหนังซบหนังก็ทำตกกระจูด สั้นก็กับหน้าหน้า ก็ให้สังเกตซาดซาดจูดนะครับชอบหนังกับบรรยากาศแบบนั้นนะครับมันก็มีรูขี้แล้วก็สั้นแต่ก็ตามมาเป็นวงกลมก็สั้นเป็นวงกลมขึ้นมาเลยจากรูขี้นะเขาก็ทำเก่งนะครับคนหน้ากับบางคนอาจใช้ชอบ ว่าว่าใช้ชอบก็แยกว่าชอบจูดตึงชอบหนังนี่ก็ก็เริ่มสั้นตัวมันมีกลึงนึงกับชอบหนังมีน้อยย่อยน้อยเล็กแล้วแต่ถ้างดใช้ว่ามันขี้นู่หรือใช้ ก้าวเปลือกอะไรแบบนี้ก็ก็อาจจะชอบหนังน้อยย่อยแต่ว่าที่ก็นิยมใช้ของนักกันกับกระชื่อกับชื่อก็นิยมมันมากที่สุดเพราะว่าชื่อนี่ถ้าหมายป้อย แต่ว่า ก้นชื่อมันจะมีไม้ไม้ป้อยกัดไว้กับจับ ก้นก็จะตุ้นกับก็จะมีผ้าอยู่พื้นกับเป็นผ้าผ้าข้าวก็จะม้วนในกลุ่มนะครับแล้วตั้งกันเหมือนศีรษะโรงระหว่างรูขี้ชื่อ กับศีรษะนะครับเวลาตูนจะไม่ได้เจ็บศีรษะก็ก็กระตุ้น คนจำนานนะตูนไม่ต้องกุมต้องไม่จำนานนะกุมมือเดียวครับตอนปลงก็ช่องมือกับปลงใช้ชีวิตแบบนี้ธรรมชาติธรรมชาติแต่บ้านเราก็ห้ามไม่ได้เลยนะครับการทูนนะครับก็ตั้งเคยอยากเล่การทูนผมแนะนำให้ไปแต่สะพานมอนเขาจะทูนโจ้อยู่กับ มีการทูนโจ้อยู่ที่สะพานมอนแต่ถ้าบ้านเรานี่ห้ายาก วิธีคนเก่าๆก็ตอนนี้ มีนะครับคนที่ทูนได้แต่ก็ไม่จัดไอ้ทูนโจ้นะจริงๆแล้วตีตองเตียวเพิ่งไม่บอกว่าตีไหนก็มีกันตัวนะครับจังหวัดนี้แต่ว่าสมควรเอาของธรรมชาติมาโชว์ให้คนรุ่นหลังชมกันบ้างนะครับเพราะว่าก็คือออกปากมันก็ได้จ้างมันก็ได้ทุกๆให้ผมว่าชาติวิธีทูนครับแต่ตอนนี้ผมก็เคยเห็นแต่ผมไม่บอกว่าตีน้อยว่าก็มีการอาบข้าวชูเออก็เก่ง ทีนี้เมื่อก่อนผมลาว กามเมื่อก่อนตอนก็เก็บข้าวกันครับเขาว่ามีการหาบตบเซกนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีไอ้เอ็นอยู่กับอาไปเซกก็ชาติหาบตบเซกให้ให้นักท่องเที่ยวแต่พวกไม่บอกว่าที่ไหนนะเดี๋ยวเจ้าของท่านตีก็กลัวของเรา ก็ มันจะมีเซกมีกันหาบเซกก็ทำตบไหว ก็จะขึ้นลูกขี้ให้เป็นเซมุม แล้วก็เอาเลี้ยงข้าวโจดข้าวต่างเซมุมดับจนแน่นถ้าชายจากกันนี่แข็งแรงก็เจ็ดสิบเลี้ยงถ้าคนไม่แข็งแรงก็ หกสิบเลี้ยงห้าสิบเลี้ยงเลี้ยงหนึ่งก็ตกประมาณก็ โลครึ่งถึงช่องโลพวกก็ไม่ค่อยในใจนะเมื่อก่อนเราเก็บเลี้ยงนะครับแล้วก็หาบกันหาบมันทำตัวหมายป้อยนะครับหมายป้อยที่พอดีไม่แก่จนเกินและไม่อ่อนจนเกินจะมีการนวดให้ตัวนะครับ เจิบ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 เมื่อก่อนลูกบ่าวต้องอาบข้าวไว้ได้อย่างน้อยเจ็ดสิบเลี้ยงนะครับ อืมคนย่อยๆก็จึงพอใจว่ายอมรับให้เป็นลูกเขยได้นะครับเพราะร่างกายแข็งแรงทั้งอาบข้าว เจ็ดสิบเลี้ยงได้วิธีอาบก็เกลยนะครับข้ามถงเป็นทองทองโดยการ สลับบ่ากลับบ่านะครับก็เนี่ยเราหาบบ่าซ้ายแล้วเราก็หันไปบ่าขวานะครับโดยไม่ตั้งนะครับก็จะไม่ตั้งก็ตั้งต่อเมื่อถึงบ้านนะครับวิธีหาบข้าวของคนโบราณ ไม่มีรถนะครับรถเข็นหรือรถรุ่นเพิ่งบังเกิดกันเพราะเมื่อก่อนจะรุ่นที่ไหนครับเพราะไม่มีตะด้นนะครับตั้งก็เป็นตั้งเก็บๆนะครับประมาณกาเกนนะครับตั้งคนเดินครับ ตั้งคนเดินสัตว์เดินก็เลยหาบข้าวก็บางครั้งตั้งเก็บจนว่าพอพอว่ามาที่เก็บทุดๆต้องหันให้ดีนะครับหันเซกไอ้ที่ข้าวอยู่ไอ้ดีไม่อันมันจะรวงนะเราไปกรูดตบดมวางต้นไม้มั้งก็หาวิธีหันก็มาเอื้อเปลือ อ่าเริ่มบอกไปนิดนึงการอาบข้าวก็ไม่ใช่เสื้อนะครับ ก็ไม่ใช่เสื้อนะครับ คนอาบข้าวจะโตดเสื้อ ทีนี้ก็ไอ้ที่บ้ามันจะเป็นนอกขึ้นนิดนึงคือเป็นดากกับ มันจะมีกล้ามเนื้อขึ้นเพราะว่ามันรับน้ำหนักมากเพราะธรรมชาติของร่างกายเราก็มันจะออกแบบทั้งตรงไหนที่รับการเสียดสีรับน้ำหนักมากมันจะแข็งอาทิเช่นว่าคนที่หนังปับเปียบเล่นผายนะครับตาตุ้มจะเป็นดากกับแข็งกับก็ไม่เจ็บเลยเพราะก็หนังชี้อยู่แต่โลดหนังปับเปียบเล่นผายนะครับ เมื่อก่อนคุณเมื่อก่อนก็สังเกตว่า คนผู้นี้เล่นการพนันไม้ก็ไว้ดูที่ตาตุ้มนะครับถ้าคนไหนตาตุ้มด่างนะคือ เซียนพนันนะครับเพราะเมื่อก่อนก็หนังปับเปียบนะครับการเล่นก็ไม่หนังเก้าอี้เหมือนตอนนี้นะครับ ก็มีการอาบข้าวหนวดข้าวก็เขาก็หนวดกันธรรมดาคือพูดอะไรว่ารายจ่ายก็น้อยเมื่อก่อนต้องเคยทำข้าวอะไรเขาก็กินข้าวที่เขาทำนะครับเขาไม่สื่อสารนะครับสารต่างๆมีขายมามีแต่มีในเมืองนะครับ ตามชนบทจะไม่เคยขายเพราะไม่เคยซื้อครับ จะขายบางการเหนียวดำหรือไม่ก็จำพวก ข้าวเดือยข้าวเดือยคือลูกเดือยครับจะมีขายหรือเหนียวดำข้าวเหนียวก็นิยมขายครับแต่ข้าวเช้าก็ไม่นิยมขายหรอกก็ให้เปล่าๆนะครับพอเขาเก็บข้าวไม่ไหมก็ก็อยากว่าแจกข้าวไม่เอาไปให้คนแก่ถึงคนไม่แก่ก็ให้นะครับคนในโต๊ะโกโต๊ะเจยก็ก็เอาไปให้กันกับเกลือให้เปล่าๆกันกับเอาไปให้ลูกหลานเอาไปให้พี่น้องเอาไปให้ไอ้เกลือเอาไปให้นะแบบนี้นะครับก็ให้กันธรรมดาแต่ในตอนนี้เก็บข้าวนะเพราะอะไรกว้างมันสนุกนะมีการใกล้โค้งด้วยนะครับตอนเก็บข้าวก็ใกล้ดมว่านนะครับ ดมว่านก็คือหลอดจองเกี้ยวครับตั้ง บอกว่าดมว่านเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ว่าดมอะไรก็หลอดจองเกี้ยว ก็หลอดจองเกี้ยวก็เขาก็ใกล้กันผมจำไม่ได้แล้วนะครับแต่ผมเด็กๆก็แม่เชยกินตอนผมตามมาเดี๋ยวเก็บข้าวก็ผมไม่รู้ว่าถ้วยตาด้วยนะ ถ้วยอันบาง ส่วนมากก็จะเป็นปอกานะที่ใกล้ไม่ใช่เมกาบางเจ้าก็ทำตะปลอกนะครับถ้วยที่กินนั่นนะกะลามาเปล่าครับ ทำกะลามาเปล่าบางเจ้าก็เป็นถ้วย เล็กเลยนะครับมันเป็นถ้วยเล็กที่มีดอกกันครับว่าก็เรียกว่าถ้วยเกลือบครับ บางเจ้าว่าท่านจะไม่ถ้วยเกลือบที่มีดอกแดงๆเขียวๆแล้วก็มีโจรแล้วนะครับโจรเกี้ยวในผมผมจำได้ก็มีโจรเกี้ยวแล้วนะครับทีนี้เขากินแบบโจรเกี้ยวเพราะโจรเมื่อก่อนจะเป็นสีเขียวแต่ส่วนใหญ่นะครับไอ้ที่สีออก ก้าวข้าวก็มีนะครับแต่ก็นิยมโจรเกี้ยวมันเพิ่มก็ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวหน้านะครับ กินกันจนบางครั้งกันโตเลยนะครับซี่นะครับแต่ก็ก็ยังจ่ายอยู่ครับ แต่ว่า ถ้ามาขึ้นจะนิ่มไหมก็ไม่ขึ้นนี่ครับเราก็จ่ายทุกวันนะครับนิ่มมันก็ไม่ขึ้นมันแก่ดำดำก็เขาก็กินเขาก็กินต้านอยู่แบบนั้นคนมาก่อนก็ไม่ค่อยเป็นโรค ตั้งเป็นก็น้อยครับ พอร่างกายมีภูมิต้านทานโรคสูงครับ โดยพ้นที่ว่าร่างกายแข็งแกร่งนะครับมีภูมิคุ้มกันสูงก็เลยก็ โอกาสเสียชีวิตน้อยครับ มันพิษกับทุกวันนี้ต้องฉีดวัคซีนครับคนเมื่อก่อนก็ ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะผมจำได้ที่ผมได้ฉีดวัคซีนก็ตอนผมอยู่โรงเรียนนะครับตอนอยู่ชั้นประถมก็ ก็มาฉีดวัคซีนนะผมก็จำไม่ได้ว่าก็เกี่ยวกับปลูกปี้ปลูกปี้ครับแต่ว่ารุ่นก่อนที่พ่อแม่เรานี่ก็ ก็ได้ฉีดกันนะครับ บางคนได้ฉีดบางคนไม่ได้ฉีดแล้วแต่โรงเรียนนะครับว่าระดับน้อยถ้าโรงเรียนโรงเรียนในชนบทเกินอย่างที่ก็ ผู้ สาธารณสุขก็เข้าไม่ทั่วถึงครับแต่ถ้าโรงเรียนเขตเมืองก็อาจจะได้ฉีดครับ ก็ผมลาวเรื่องค่ายกระดมว่านแล้วนะครับทีถ้าก็ไม่ปกเงินก็ได้ครับก็ก็เอาเป็นข้าวเลี้ยงนะครับเลี้ยงได้ตกลงกันครับผมก็ไม่แน่ใจว่าขี้ถ้วย แล้วก็จะเป็นข้าวขี้เลี้ยงนะครับคือพอกาจะเอาเป็นข้าวเลี้ยงนะครับทีนี้กว่าจะป้านปนไปหน้าหน้ากันนานซึ่งหน้าอีกจางเออเล่เลยว่าเราก็กินกันเสร็จตัวโดยหน้านู้เพราะว่าเมื่อก่อนก็จะเก็บก็จะมีการโฉมือกันบ้าง ก็กระจางบ้างนะครับก็เก็บกันช่องสามคนทีในช่องสามคนนั้นก็ต้องกินทุกคนเลยครับอืมกระดมว่านนี่หลอดจองเคี้ยว ต้องกินจนเสร็จพอกินจนเสร็จก็เคลียร์กันเสร็จอืมถ้าไม่มีเงินเอาข้าวให้ก็เขาจะอาบมาแล้วนะครับอาบมาทีนี้ไอ้โปก้าที่ใกล้เราจองเคี้ยวตั้งว่าก้าวได้มาก็บางครั้งก็เขาจะหาไปหมดก็จะกลับไปเอาไม่ตอนเด็กเขากลับบ้านแล้วนะครับใกล้เราจองเคี้ยวหมดแล้วเราคนรู้จักกันต่างนั้นนะครับ ก็ใช้ชีวิตกันแบบหายหายนะครับ ทีนี้ โปก้าหลอดจองเกี้ยวบางคนนะครับน้องว่านบางคนก็ปีเศษ มี ปักเชียนดงไปใกล้ด้วยนะครับ ปักเชียนดงก็คือมันเป็นปักชนิดนึงเดี๋ยวโหกกันกับเขาก็เด็ดที่อ่อนโอนเอาดง ก็ต้านก็ไม่อร่อยนะครับเปรี้ยวๆกับแต่คนแต่เด็กเขาก็ว่ากินดีแล้วนะครับเขาก็ซื้อกับทุ่งแต่โดยผมก็จำไม่ได้แล้วก็โยนแบบสนุกสนุกทีนี้ตอนกลับบ้านก็เช่นกันนะครับจะเดินผ่านต่างหน้าเดยกันกับเดินเป็นยานกลับบ้านเพราะบ้านก็ไม่มีกำแพงไม่มีรั้วก็เดินกัน แบบนั้นมันจะมีดุมกับมีดุมแต่บางบ้านไม่มีดุมแล้วแต่สภาพก็ ผมวันนี้ก็น่าต้องหยุดคลิปแล้วเพราะว่าเบ็ดใกล้จะหมดแล้วนะครับก็จบคลิปแค่นี้ ว่างๆก็คอยมาเล่าสู้กันกว้างกันโตนะครับ สวัสดีครับผมมานิดช่วยช่วยช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็จบแล้วนะครับเพราะว่าเบ็ดใกล้จะ